โอเคครับผม Welcome back everyone กราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ผม NathSiCH ก็วันนี้เดี๋ยวมีข่าวร้ายจะมาบอกนะครับผมก็คือ คลิป Perfect Apocalypse เนี่ยจริงๆผมทำเสร็จแล้วนะ part สามอ่ะ ผมตัดเสร็จแล้วนะทุกคน แต่ตอนนี้เนี่ย เดี๋ยวผมให้ดู ผมตัดในโปรแกรมตัดต่อที่ในใน live stream ที่แล้ว เออ นั่นแหละ ผมตัดจนเสร็จแล้วนะ แล้วตอนนี้ครับมาดู พอตัดเสร็จแล้วไอ้นี่
Welcome back everyone กราบ
เห็นไหม พอผมตัดเสร็จแล้วกดอัปโหลดออกมา Export ออกมา แล้วมันแบบ มันมีโลโก้ติดมาด้วย ผมพยายามเอาโลโก้ออกโดยการโหลดแอปอื่นๆตัดโลโก้ทิ้งนะ แต่แบบ พอตัดโลโก้ทิ้งแล้วภาพมันเบลอแล้วมันแบบส่วนที่มันเป็นโลโก้ มันจะเบลอฮะ ผมก็หาวิธีแก้แบบหลายวิธีเลย แต่สุดท้ายก็ทำไม่ได้ทีนะ สุดท้ายผมตัดมาจนคลิปเหลือประมาณ สามสิบ นาทีอ่ะ สี่กับอีก สี่สิบสี่ วิอ่ะ ผมตัดจนเสร็จเลย แล้วอยู่แบบ อื้อหือ ตอนมาเห็นโลโก้ โอ้โห เจ็บใจมากฮะ ผมก็เลยโหลดแอป CapCut ในคอมนะ ซึ่งเขาว่าแอปเนี่ยมันไม่มีโลโก้ฮะ ตอนตัดเสร็จก็คือ ง่ายๆเลยคือผมต้อง ตัดใหม่ตั้งแต่ต้นฮะ ตัดใหม่หมดเลยทั้งคลิปนะ ที่ผมเพิ่งตัดเสร็จไปเมื่อกี้ก็ ผมต้องมานั่งตัดใหม่หมดเลย ก็เลยต้องแบบ ถ่ายคลิปไว้ก่อนดีกว่าว่าให้ทุกคนรู้ <laughs> ให้ทุกคนรู้นะว่า อ่า ผมตัดคลิปอยู่นะ แต่ตัดเสร็จแล้วอะ แต่แบบอัพโหลดลงไม่ได้ เพราะว่า ถ้าอัพโหลดลงแบบทั้งที่
Welcome back everyone.
ถ้าให้ผมอัพโหลดลงที่ทั้งที่มันแบบมีโลโก้ขึ้นอย่างเงี้ย มัน มันดูไม่สนุกอะ มันดูไงไม่รู้อะ ผมเลยแบบ ไม่เอาอะ จนทุกคนอย่าง อย่างในมือถือเนี่ย อย่างที่ผมถ่ายคลิปในมือถือ ทุกคนจะเห็นว่าผมพยายามเอาโลโก้อะไรพวกเนี้ยออกไปให้หมดเลยครับ เพราะว่ามันจะแบบเสียอรรถรสอะ อยู่แบบดูคลิปอยู่ๆแล้วมีโลโก้เนี้ยขึ้นตลอดเวลา ทุกคนแบบ เป็นทุกคนทุกคนหงุดหงิดไหม <laughs> นั่นแหละ ผมก็เลยแบบ ยอมตัดใหม่ก็ได้นะผม ผมก็เลยจะแจ้งทุกคนว่า อ่า คลิป อาจจะมาช้านิดนึงนะผมก็ มีแค่นี้แหละครับผม สำหรับคลิปในวันนี้ก็มาแจ้งเฉยๆฮะ ก็ เดี๋ยวไว้เจอกันตอนผมตัดเสร็จแล้วกันเนาะ เดี๋ยวเที่ยง เที่ยงครึ่งเดี๋ยวผมก็ต้องไปอาบน้ำแล้ว <laughs> ไปทำงานนะ ก็ ไว้เจอกันทุกคน กลับมาอีกทีก็ห้าทุ่มอะ